โอเค สวัสดีค่ะ เริ่มยังไงดีอะ ขอบคุณร้อยซับ ละกันเนาะ คนอื่นเขามีกันแบบว่าเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านซับ เราค่อยมาขอบคุณ ก็ไม่เป็นไร เราแค่แบบ โอ้ยจริงๆมันแค่เพิ่มเป็นแบบว่าหลักสิบก็ดีใจแล้วสำหรับคนที่แบบว่าทำเป็นงานอดิเรกอย่างเรานะ แต่วันนี้มันขึ้นมาถึงแบบหลักร้อยเป็นครั้งแรก ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังเข้าแล้วก็เข้ามาช่วยกดซับ ไม่รู้ว่ามันแบบว่า เออ มัน มันช่วยเป็นประโยชน์หรือมันช่วย <laughs> ให้ทุกคนแบบได้รับสาระบันเทิงอะไรบ้างหรือเปล่า เพราะว่าเราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบทำให้มันออกมาถูกใจอะไรใครมากมาย ก็คือมันเป็นงานอดิเรกจริงๆ แต่ถ้ามันทำให้คนชอบเราก็โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกด Subscribe ให้นะคะ จนถึงเลขหนึ่งร้อย ซึ่งเป็นเลขที่ ว้าว สวยมากสำหรับเรา ทั้งๆที่แบบช่วงนี้เรายุ่งมาก แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ตัดคลิปอะไรเลย แล้วก็เนี่ยไม่ได้เข้ามาเช็คแบบหลายวันมาก เพราะว่าไม่ได้อัพคลิปอะไร แล้วพอแบบกดเข้ามาแล้วเห็นเลขหนึ่งร้อย เราก็แบบ เอ้ย ตกใจนิดนึง ก็เลยเข้ามาขอบคุณ คนอื่นเขาแบบได้เป็นพันอะ แล้วก็แบบถึงจะมาแบบ เอ้ย ขอบคุณเลยใช่ไหม แต่ว่าสำหรับเราอะ เฮ้ย ร้อยเดียวก็ชื่นใจแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยนะ อ่า ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรอยากจะมาขอบคุณ แล้วก็เอาจริงๆปกติก็ <laughs> ก็จะทำเสียง เอ ไอ เนาะ <laughs> แล้วก็ไม่ค่อยได้คุยอะไรที่เป็นแบบ เป็น personal กับทุกคนจริงๆก็มาแสดงตัวตน แล้วก็อยากจะบอกว่าพูดได้นะคะ <laughs> พูดได้เป็นมนุษย์จริงๆ แล้วก็ไม่ค่อยได้พูดเรื่องอะไรที่เป็นส่วนตัวเท่าไหร่เนาะ อ่า อะไรดี พูดเรื่องอะไรดี เอาเป็นว่าช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้อัพคลิป แต่ก็ยังจะทำโปรเจกต์ที่ทำมาจนถึงตอนนี้ อย่างเช่นพวกแบบงานแบบแปลโฆษณาแล้วก็พากย์โฆษณาญี่ปุ่นอะไรพวกเนี้ยที่เราเจอคลิปคลิปโฆษณาญี่ปุ่นดีๆที่แบบดูแล้วฟีลกู๊ดอะเราก็ยังมีเก็บไว้อยู่ แล้วก็ยังอยากจะทำต่อ แล้วก็อ่านตัวเนื้อเรื่องหายนะมนต์แมลงยังอ่านไม่จบเลย ก็ยังจะทำต่ออยู่เหมือนกันนะ ถ้ามีเวลาก็จะกลับมาตัดคลิปต่อเนาะ ยังทำต่อแน่นอน อ่า แต่ตอนนี้ <laughs> งานเยอะมาก อ่า ถามว่าทำงานอะไรอยู่งานหลักที่ไม่ใช่งานที่เอาแต่เล่นเกมแบบนี้ <laughs> อ่า เราเขียน อ่า Visual Novel รู้จักไหม <laughs> Visual Novel ก็คือถ้าหลายๆคนที่รู้จักก็ประมาณว่าแบบเนื้อเรื่องในเกมอะไรพวกนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องแบบบางทีมันจะมีช่วงเวลาที่เราต้องหลบไปใช้ความคิดนิดนึงเพื่อสร้างสตอรี่หรืออะไรแบบนี้แล้วบางทีมันจะต้องใช้สมาธิค่อนข้างเยอะอย่างเช่นช่วงนี้อย่างเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยมีเวลาที่จะแบบสลับโหมด คือเวลามีแต่ว่าสมาธิอ่ะมันจะแบ่งไปทำนู่นทำนี่หลายอย่างไม่ค่อยได้ เพราะว่าเราจะต้องวางแผนหลายๆอย่าง ก็เลยอาจจะมีแบบเฟดเฟดพักๆบ้างนิดนึง แต่ว่าบางทีอ่ะเราจะจมอยู่กับโปรเจกต์นึงนานๆ หรือจะจมอยู่กับงานนั้นนานๆอ่ะ มันก็ไม่ได้ มันก็จะมีช่วงที่เราที่แบบ เอ้ย พักทำอย่างอื่นบ้างดีกว่าอย่างเงี้ย เราก็จะเนี่ยก็จะมานั่งทำคลิปมาพากย์เสียงมาอะไรพวกเนี้ยค่ะ ซึ่งทำให้เราแบบ เอ้ย ได้เปลี่ยนโหมดเพื่อออกจากจากงานที่เราทำอยู่ประมาณนั้น อันนี้ก็เหมือนเป็นงานอดิเรกที่เราอะทำ เพราะว่าปกติเราก็เล่นเกมอยู่แล้ว เราชอบเล่นเกมที่ที่มันมีเนื้อเรื่อง เพราะว่าเอาจริงๆมันก็เกี่ยวกับงานของเราด้วย เพราะว่างานเราก็คือ Visual Novel ใช่ไหม การเขียนเรื่องเงี้ย เราเราเล่นเกมที่มีเนื้อเรื่องอะเราก็เหมือนได้ศึกษางานของคนอื่นไปด้วยอะไรแบบเนี้ย มันก็เหมือนจะพักแต่ก็เหมือนจะไม่ได้พักใช่ไหม แต่ว่านั่นแหละ มันก็ทำให้เรารู้สึกผิดน้อยลงไง ไม่ใช่แบบว่าเอาแต่เล่นเกมอย่างเดียว <laughs> แต่จริงๆบางทีก็แบบปั่นเกมจนไม่ได้งานเหมือนกันเนาะ เออ นั่นแหละ อ่า เกมที่เล่นอยู่ช่วงนี้ก็ Honkai ใช่ไหม มี Star Rail แล้วก็พยายามจะปั่น Zenless Zero เราได้ Lighter มาแล้วนะ ยี่ เอาจริงๆที่หายไปนี่คืออะไรไปปั่นเกมอยู่ใช่ไหม <laughs> แล้วก็มีเด็กคนนึงค่ะ เด็กเด็กจริงๆ เด็กแบบเก้าขวบ มาชวนเล่นจูจูสึไคเซ็น Phantom Parade ตอนนี้ก็เลย อืม จะบอกว่าติดดีไม่ได้อย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยต้องต้องเล่นกับเขานิดนึง แล้วก็ อ่า ก่อนหน้านี้อ่า อะไรนะ ไฮคิวใช่ไหม ไฮคิวเขาเปิดเซิร์ฟไทย เอ้ย ไม่ใช่เซิร์ฟไทย เซิร์ฟ global หรอ ที่เป็นภาษาอังกฤษ ก่อนหน้านี้เราเล่นเราเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นแล้ว แล้วแบบมันก็ค่อนข้างเกลือ เรารู้สึกว่ากาชาเกมนี้เกลือมากเลยอะเกลือแบบได้ยากไป คืออะไรคือแบบเราเปิดตู้นี้ โอ้โห iconic สีรุ้ง แต่แบบตัวอะไรอะไม่ใช่ตัวหน้าตู้อะตลอดตลอดอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบ หรือว่ามันเปิด global แล้วแบบมันจะใจดีขึ้นวะก็ก็ไม่ตอนนี้ก็คือ ตึ้ง ลบทิ้งออกไปก่อนนะจ๊ะ เพื่อให้พื้นที่กับ Star Rail แล้วก็ Zenless Zero ที่จะได้อยู่ในเครื่องเดียวกันได้ ก็ประมาณนี้ เพราะฉะนั้น routine ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบ ทำงาน เล่นเกม นอน มีแค่นี้ <laughs> ก็เลยเวลาตัดคลิปก็จะแบบค่อนข้างน้อย นิดนึง แต่อยากพากงานอยู่นะ แบบเปลี่ยนอารมณ์บ้างอะไรบ้างค่ะ แต่อาจจะไม่มีเวลาตัดไง ก็เลยจะไม่ได้เห็นงานที่แบบเอามาลงในนี้ อาจจะแบบเล่นเองคนเดียวอะไรเงี้ย ทุกคนก็จะไม่ค่อยได้ไม่ได้เห็นงานอะไรกันเท่าไหร่ แต่เราคุยเรื่องอื่นได้นะ จริงๆเราสามารถคุยเรื่องอื่นได้ <laughs> อ่า ประมาณนี้ ละกัน <laughs> จริงๆแค่อยากจะมาขอบคุณและก็อัปเดตสถานะนิดหน่อยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากแล้วก็จะพยายามทำงานอดิเรกนี้อย่างต่อเนื่องต่อไปสนุกดีค่ะ แล้วก็จะลองหาอะไรใหม่ๆมาลงบ้างในปีหน้าแล้วกันเนาะมันจะสิ้นปีพอดี ไว้แล้วเจอกันนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย